ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามี่และก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บ่ทันได้รับได้นอนเลยพี่น้องตั้งหาทุ่ม ค่าเชียร์บอลให้ทูทีมนะพี่น้องผม บ้ามีเชียร์คู่ทีมนะพี่น้องนะเอาผลบอลล่าสุดไบรตันกับนำนาทีที่หกสิบกว่านำสเปอร์อยู่อ่าลูกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ส่วน เลสเตอร์กับแพ้ว่าสั่นพี่น้องบ้ามีก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งหรอกมีคนในไลน์แจ้งมาว่าแพ้ว่าสั่น ลิเวอร์พูล ไปเยือนเวสต์แฮมทีมอันดับสี่กับอันดับห้าว่าสั่นบ่ ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งพี่น้องผม ได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ สองลูกบ่พี่น้อง แล้วผู้ใดอีกลูกหนึ่งฮะ ไว้นั่นดุมบ่ อืม ครับ น่าสิขึ้นที่สามเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แน่ใจน่าสิขึ้นที่สาม ก็มักไผเชียร์ไผก็เชียร์กันเอาพี่น้องผมบ้ามีน่ะเชียร์ทุกทีมพี่น้องผมแม่นอยู่บ้ามีก็เชียร์เด้อ ครับผมเอาไปหายิงนกยิงหนูกันพี่น้องผมไปตะลุยกันตีสามกลัวกลัวบ่าวมี คันบ่ได้มื้อนี้บ่แม่นดอกเกียดก็บ่ได้ซื้อไปทดลองปิงสมวกก็สิเอาไปซับปลาไหลนำอยู่ นี่อุปกรณ์ <coughs> นี่ละแนวล่าของบ่าวมีมื้อนี้ นี่ละ สมวกงามห้อมซื้อละด้ามันห้อมซื้อละเด้อพี่น้องเด้อปฏิว่ามันโง่มันเหี่ยวบ่โง่แล้วพี่น้องผม บ่โง่แล้ว ประเด็นคือมันสิมีปลาไหลให้แท่งบ่มีปลาให้แท่งบ่ตอนละพี่น้องผมเอาเข้าไปหมายที่ยากที่สุดที่สุดกันก่อนพี่น้องผมคือกอไผ่คันบ่ได้เอาเต็นไปกลางนอนเฝ้า บ่มีไปแล้วรอบสองทุ่ม สองทุ่มไปแล้วกองเข้ากองหนึ่งหนูน้อยกินน่ะเบิด อีกกองใหญ่บ่เข้าเลย อยากได้กองใหญ่กัดกอไผ่พวดพวดพวดอยู่เหมือนเดิมคือเก่าแล้วก็ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งบ่าวมีมีไม้ที่ ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดก็ไม้กลางบ้านก็ไม้ในบ้านคนแน่นอนพี่น้องไม้นี่ ขอเอาไว้ก่อนคันไปแย่งเห็นตาวื้อกับผูกอ่าวื้อกับผูก ตุ่ม ดึงหางออกมาก็สิเฉลยให้ฟังดอกพี่น้องเป็นไม้ใดรับรองมีห้ามีเฮแน่นอนไม้นี่ เตรียมตัวมั่นล่วงหน้าไปแน่นอนเลยพี่น้องผมเอาอุบไว้ก่อนไปไปลุยกันเย็นพี่น้องผม เดี๋ยวเอาสมวกฝากอ่านุ่มเจมไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้นุ่มเจมอยู่หน้านุ่มเจมฝากไว้ก่อนพี่น้องเฮาจังไปลุยกัน เมื่อคืนช่วงสองทุ่มบ้าวมีอัดคลิปไว้อยู่ ประเด็นสำคัญคือบ่ได้ยิงอ่าบ่ได้วื้อกระโพกใส่พี่น้อง ก็เลย เสียดาย บ้านนี้แสงรถแล่นไปแล่นมามืบมับมืบมับนี่ละมองบ้ามีบ่มักพี่น้องผมสารภาพตามตรงเด้อพี่น้องเด้อบ้ามีก็ต้องจอดดับไฟลงหมองมันเป็นรถใหญ่แน่เป็นมอเตอร์ไซค์แน่มันก็แล่นสวนกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ้ามีก็บ่ถนัดแนวนี้เอาเว้าตรงๆเป็นความชอบส่วนบุคคลล่ะพี่น้อง อยากไปผู้เดียวแบบลักษณะว่าเออ เดึกๆดื่นๆแล้วก็เอามันชั่วเอามันไดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันปลอดภัยพี่น้องได้เบิ่งกันเอาไปพี่น้องผมสิฮอดไม้แล้ว กองเข่าแตกเบิดที่มือว่านบ้ามีตอนสองทุ่ม เห็นเหลี่ยมๆคือโตหนูกับแม่นบ่คือกับแม่นเหลี่ยมคักอีหลีนี่ บ้ามีบ่ยิง บ้ามีซ่องแล้วซ่องอีกว่ามันเป็นใหม่พี่น้อง บัดกลับมาตีสี่บ่เห็นเลย ที่มันเหลี่ยมๆโอ้ยคนชิงลุกว่ะ นั่นก็ไผแม่ เป็นคือตอใหม่เป็นคือรูปพระพุทธรูปนี่ ไปพี่น้องผมกลับ จังมาไหม เอ๊ะว่ามีว่าบ่แม่นหนูแล้วบ่ได้แถมมันเป็นหนูสมบูรณ์เหลี่ยมๆว่ามีก็สงสัยอยู่เด้แต่ว่าว่ามีบ่ตัดสินใจยิงไปคันยิงไปก็สิเป็นโดนไผคิดว่า หนูคือสิเป็นตัวแนวนั้นวะ หนูคือสิเป็นตัวกระตูดกระตีด เอ๊ะหรือว่ามันเป็น อีเห็นเป็นจุดฟอดบ่ครับบ่แน่ใจพี่น้องครับแต่ว่า มันก็ผ่านมาแล้วล่ะบ่ได้ยิง บ่ได้วือกับพวกว่าเป็นหยังไปหมายต่อไป เอ๊ะของใจมากมันอยู่บ่อยู่หมองเก่ามันบ่อยู่ในโกนน่ะนะ มันบ่อยู่ในโกน ตาก็บ่เห็นโตก็บ่ขยับก็ว่าคันเป็นหนูมันต้องขยับน่ะนะมันบ่ขยับเลยบ่ามีก็เลยบ่ยิง มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ว่ามีก็จำบ่ได้หัวมันลุบไปแล้ว ปักไว้นี่ก่อน บ่ามีบ่มั่นใจว่าแม่นปลาไหลหรือว่ามันสิอยู่บ่พี่น้อง โอ้ยอยู่ อยู่พี่น้องผมนี่ นี่ แต่ว่าเป็นตัวน้อย ว่านใหญ่กว่านี่อยู่นะ โอ้ นี่พี่น้องผม อยู่เด้อครับเด้อ แท่งปลาไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แท่งปลาไหลอีกแล้วพี่น้องผม เบิ่งเอา หนูหาบ่พอ หนูหาบ่พอพี่น้อง อืม อยู่ชิงนิ่ง อยู่ชิงนิ่งเนาะครับเนาะ เอ้ยหาเพิ่มบ่ได้หาอีกพี่น้องผมคันแนวนี่หาอีกเนาะพี่น้องเนาะ หาอีก สิไปหาใส่ละบาทโอ้ยจะเสียดายหมู่บ้านเด้เนาะ เสียไปใส่บุนี่หมู่บ้านนี่พี่น้อง บ่ออกเดี๋ยวมันเสียบจังซี่นะ ส่วนบักฮุงเฮาก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง นั่น แต่ว่าปิงบ่อยู่ไกลเด้บาดนี้ เดี๋ยวหาปิงบ่เห็นเลยพี่น้องผม เดี๋ยวหาปิงบ่เห็นเลย อืม ก็แสดงว่าตายขอหลอ ปลาไหลหน่อยตัวนี้ ดีกว่าบ่มีแนวใดแนวแท่งเนาะพี่น้องเนาะดีกว่าบ่มีแนวใดแนวแท่ง ตายดอกเอาอยู่ตัวเอาตัวอยู่เฮียนก็มีอยู่นั่นเด้พี่น้องผม บ่เอาได้บ่ อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเพิ่มพี่น้อง หนูบอกตรงๆเลยแคะแล้วก็ แคะแล้วก็บ่ไอ้นี่ ใส่เบิ่งอีกกันนะ แต่เก่าแท่งแล้วมันหนีเบิดขุดโตนะ น่าสิจุลูอยู่ นี่แถวยังสิเป็นตามีแท้เด้พี่น้องผมนี่ มีแต่ขี้ตะไคร่บ่มีหัวปลาไหล อืม ไปไปขึ้นไปพี่พี่น้องผม ไปสาหน่วยนี่กันนั้นเป็นจังได มั่วลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมองนี่มั่วลองเบิ่ง อืมมีหยัง มีหยัง อืม ลำบากแท้ฮะ อยากได้ปลาไหลเรียน บ่คือพี่น้องผม อืม อืม บ้านปลาไหลเสียวมาโกโรเกเรอยู่บ่แม่นเว้ย พลาดแล้วไปไป กวนสีแจ้งขอไปกอไผ่อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องผม เขาเริ่มคลิปจากตรงนี้ เขากับปิดคลิปจากตรงนี้พี่น้องผมสวัสดีครับ บทสรุปก็มันกระส่งท้ายเนาะพี่น้องเนาะฟ้าแจ้งโคโลขึ้นมาแล้วพี่น้องผมพุ่น บ้ามีไปสอดแจ้งเลย อธิบายสั้นๆ ก่อนปิดคลิป ปลาไหลมันก็น้อยลงมันก็น้ำมันก็น้อยลงคือว่าล่ะครับคนก็บ่แม่นตาเฮาหา ส่วนหนูนั่น ช่วงสองทุ่มว่ามีไปอัดคลิปแต่ว่าว่ามีบ่เอาลงลบถิ่มย้อนว่า มันบ่มั่นใจว่าเป็นหนูบ่ เป็นสีเหลี่ยมๆอยู่ใน เงาไผ่ บานี้เด้ก็เข้าไปเบิ่งก็บ่ติงเฮ็ดจังได๋ก็บ่ติงคันว่ามีวื้อกับพวกใส่ไปคันเกิดเป็นเงาไผ่อะเป็นตัวไผ่ที่มันแล่นไปแล่นมาแล้วมันเหลี่ยมแม่นบ่ แฮงสิแชะไปหน้านั่นนะว่ามีเลยตัดสินใจบ่เวื้อ บ้านนี้ช่วงตีสี่บ่ามีไปซ่องเบิ่งหม่องเก่าโกนโจกโวกอยู่บ่เห็นอีหยังแสดงว่าตัวนั้นคือหนูพี่น้อง พลาดพี่น้องมันคือจังมันแคล้วคลาดกันตลอดมันบ่คือหัวหนูว่ามีซ่องไปมันคือเป็น เป็น ติ่งไผ่ที่มันเป็นกลมๆออกมาทอโปรตีนคือหยังเฮานี่นะแล้วมันเหลี่ยมคิดว่าหนูเที่ยวไปเที่ยวมาบาดเหลียวไปทางนั้นก็เป็นเหลี่ยมๆเงี้ยวๆมันว่าแม่นหนูพี่น้อง มันเป็นอีหยังจากอย่างหนึ่งนะคันว่ามีตัดสินใจวื้อกับพวกเจ้าช่วงสองทุ่มก็ได้วัดกันแล้วล่ะคันเป็นแต่ว่าคันเป็นเงาไผ่หนูตัวนี้แห้งสิแชะไปหนามันสิบ่ได้เลยนั่นนะ บ้านนี้ไปเบิ่งตอนตีสี่โกนโจโวกอยู่หมองที่มันเป็นเหลี่ยมๆดำๆกันเลยสันนิษฐานว่าเป็นหนูนั่นแหละแต่ว่าบ่าวมีบ่วื้อบ่ยิงเอง พลาดพี่น้องไปว่าหันกับกัดปวดปวดอยู่ ของเขาก็เบิดอยู่ดอกมันมันต้องท่วมเจ้ามือแล้วพี่น้องอดเอาคันได้ตัวนี้ว่ามีเสียมาโชว์พี่โชว์น้องแล้วลกขนแซ่ตู้ไว้จักเป็นสิบปีผู้ใดเสียมันกิน เจ็บแขนเหลือเกินเอาความพูดทุกไรทุกซับทุกการที่ตามทุกการบ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะทุกการบอกต่อทุกแรงกำลังใจให้ช่องเฮาพี่น้องผมช่องน้อยๆนี่ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องมันก็สามารถบ่สามารถไปต่อได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเจ๊ท่องเพิ่นก็มาแล้วพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีปลาไหลแท่งให้เบิ่งตัวนึงว่าสิไปแท่งปลาต่ออยู่ทางหน้ากระแดงทางลุ่มผุนกับมันก็แจ้งก้อนพี่น้องผมนี่แหละแต่ตีสามกว่ากันสอดแจ้งได้ซ้ำนี่พี่น้องผมเห็นใจกันเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อคนบ่หมานพี่น้องผม แจ้งจ้างปัง